วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานสุขภาพผ่านไพ่กันนะคะ ว่าพลังงานที่เราอาจจะเผลอมองข้ามไปปวดหัวปวดท้องหรืออะไรแบบนี้ค่ะ หรือรู้สึกทำไมง่วงตลอดเวลาทำไมพลังงานน้อยจังนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ pick a card กันนะคะ แล้วก็เช็คว่าสุขภาพคุณในตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ให้เลือกรูปภาพที่ดึงดูดสายตาและเชื่อมโยงกับคุณมากที่สุดมา1รูปภาพค่ะ กองที่1นะคะ ก็คุณได้ไพ่ Hermit กลับหัวนะคะ แล้วก็10ถ้วย7เหรียญค่ะ ไพ่กองนี้ก็จะมาแรงในเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวกับความเหนื่อยล้า ความเพลียสะสมค่ะ ก็เป็นพลังงานที่เหมือนกับดูดซับพลังงานบางอย่างมาได้นานแล้วค่ะ บางทีคุณอาจจะดูปกติดี ยังยิ้มได้ ยังใช้ชีวิตต่อไปได้ตามปกติ แต่ข้างในมันล้า มันเพลีย มันไม่ไหวอะค่ะ จริงๆแล้ว Hermit 10ถ้วยเนี่ยมันอาจจะดูดีดูปกติค่ะ แต่ว่าข้างในเนี่ย7เหรียญน่ะมันเหนื่อยล้ามานานแล้ว ร่างกายคุณจะบอกว่าพอเถอะ พักก่อนได้ไหม ตอนนี้ทั้งร่างกายทั้งจิตใจฉันแทบจะไม่ไหวแล้วค่ะ ก็คือถ้าจากหน้าไพ่นี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าให้คุณเนี่ยหาเวลาพักผ่อนทั้งด้านจิตใจแล้วก็ทั้งด้านร่างกาย แต่ไม่ใช่การแบบแค่ไปเที่ยวธรรมชาติแล้วมันจะฮีลคุณได้นะกองที่1เนี่ยฮีลไม่ได้นะคะ คุณต้องฮีลจากข้างในด้วยค่ะ ถึงเวลามีเวลาไปเที่ยวก็จริง แต่ถ้ามันเป็นช่วงเวลาที่สั้นเกินกว่าที่คุณจะฮีลใจของคุณได้ค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลยนะคะ บางคนอาจจะกลับมาฮีลใจตัวเองได้เร็วก็ดีค่ะ แต่ถ้าบางคนเนี่ยต้องใช้เวลานานกว่าจะฮีลใจตัวเองได้ แนะนำว่าให้คุณแบบมองภาพหรือฟังเพลงอะไรที่ผ่อนคลายรีแลกซ์อยู่ที่บ้านค่ะ หรือบางคนอาจจะเริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าหายใจออกนะคะ แล้วก็ดูลมหายใจคล้ายๆการนั่งสมาธิ แต่คุณอาจจะไม่ต้องเข้าสมาธิก็ได้ เพราะอันนี้มันคือเป็นการบอกว่าให้คุณผ่อนคลายตัวเองเบื้องต้นก่อนค่ะ ถ้าเกิดคุณจะต่อยอดไปในการนั่งสมาธิถือว่าดีมากค่ะ แล้วก็ในเมื่อคุณฮีลใจได้แล้วค่ะ step ต่อไปคือการฮีลร่างกายค่ะ คุณอาจจะนอนให้เยอะขึ้น ถ้าร่างกายรู้สึกอยากนอนนอนเลยค่ะไม่ต้องไปไหนก็ได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่อยากไป ไม่ต้องไปค่ะ ให้คุณนอนอยู่ที่บ้านนั่นแหละค่ะ นอนไปเลย10ชั่วโมงก็ได้ หรือว่าออกมาลุกขึ้นมาทำออกกำลังกายอะไรก็ได้ค่ะ ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าวันนี้ฉันรู้สึกฉันเต็มที่กับชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกมีความสุขมากเลย อันนี้คือการฮีลทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดตอนนี้คุณรู้แล้วว่าคุณมีปัญหาในเรื่องการอ่อนเพลีย ถึงแม้ว่าคุณจะดูเหมือนปกติดีค่ะ แต่อีกหน่อยเนี่ยมันจะเป็นการต่อยอดไปถึงโรคบางโรคค่ะ ที่เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าหรือเป็นโรคอะไรที่แบบทางด้านนี้อะค่ะ คือเป็นการเหนื่อยล้าทางใจ แล้วก็ยังไม่ได้รับการเยียวยาการรักษาค่ะ ยังไม่ได้มีการหยุดพักอย่างจริงจัง ขอให้คุณกลับมาโฟกัสที่ใจและร่างกายของตัวเองก่อนที่จะลุกขึ้นไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต่อเนื่องในชีวิตประจำวันของคุณค่ะ กลับมารักษาตัวเองก่อนค่ะ ก่อนที่มันจะแย่ไปกว่านี้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวกองที่1นะคะเพราะรู้ว่าคุณเนี่ยจะต้องผ่านเรื่องราวอะไรมามากมายค่ะถึงแม้ว่าคุณจะไม่สามารถอธิบายความรู้สึกของคุณให้ใครได้รับฟังได้ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนเข้าใจคุณถึงแม้คุณจะต้องอดทนทุกอย่างทั้งเรื่องครอบครัวทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งแฟนหรือเรื่องอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันจะต้องเก็บความทุกข์ความเสียใจความเศร้าและความหนักใจนี้ไว้คนเดียวค่ะตอนนี้ให้คุณหยุดค่ะหยุดแล้วกลับมาที่ตัวเองก่อนนะคะเพราะถ้าเกิดว่าคุณพังในตอนนี้ค่ะคุณจะไม่สามารถดูดีและดูปกติกับคนรอบตัวคุณได้อีกต่อไปเลยค่ะคุณจะวีนคุณจะปี๊ดแล้วตัวคุณอ่ะคุณจะใจคุณจะสวิงเลยค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวกองที่1ทุกคนนะคะ ท่านที่เลือกรูปภาพที่2นะคะคุณได้ไพ่2ดาบ The Tower 4เหรียญแบบกลับหัวค่ะกองนี้จะมาแบบแนวที่คุณรู้อยู่แล้วว่าตัวคุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพในเรื่องไหนแต่คุณก็ทำเป็นเพิกเฉยในสัญญาณที่คุณได้รับหรือบางทีคุณอาจจะเคยไปเยียวยาคุณอาจจะเคยไปรักษาจากหมอมาแล้วแล้วตอนนี้คุณคิดว่าคุณหายดีคุณไม่ได้เป็นโรคนี้แล้วแต่คุณก็ไม่ได้สนใจว่าคุณจะเป็นโรคอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือการบอกว่าให้คุณกลับมาดูสุขภาพของตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่งหรือว่าให้ไปตรวจเช็คประจำปีค่ะหรือว่าให้คุณแบบกลับมามองบางจุดที่คุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณมีอาการอยู่อย่างเช่นนะสมมุติว่ากรดไหลย้อนหรือการปวดหัวหรือคุณเคยเป็นโรคร้ายแรงอะไรมาก่อนค่ะถ้าคุณคิดว่าหายคุณยังไม่ได้ไปดูโรคอื่นที่มันเป็นต่อเนื่องกันหรือมันจะเป็นโรคใหม่เกิดขึ้นมาหรือเปล่าไพ่กองนี้กองที่2ค่ะก็คือเตือนว่าให้คุณเนี่ยให้หันกลับมาเช็คร่างกายและสุขภาพของคุณอีกครั้งหนึ่งก่อนที่มันจะสายเกินไปถ้าตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะแต่ถ้าเกิดมันมีอะไรเกิดขึ้นแม้เพียงแค่นิดเดียวแต่คุณไม่ได้สังเกตบางทีมันอาจจะลุกลามไปในเหตุการณ์ที่แย่กว่าเดิมก็ได้ค่ะดังนั้นไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยกลับมาโฟกัสที่สุขภาพของตัวเองก่อนนะคะถ้าตามหน้าไพ่กองที่2นะคะก็คือถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะรู้สึกกลัวคุณยังรู้สึกว่าฉันยังโอเคอยู่ฉันยังสบายดีอยู่ค่ะแต่ว่าไพ่บอกว่าถ้าตอนนี้คุณไม่รีบจัดการนะคะพอไพ่ The Tower ค่ะมันเป็นไพ่ที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกระทันหันโดยที่ยังไม่คาดคิดเนาะแล้วไพ่สี่เหรียญเนี่ยมันกลับหัวด้วยอะค่ะหมายความว่าคุณอาจจะต้องหันมาโฟกัสก่อนที่ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นแบบที่คุณยังไม่ทันได้ตั้งตัวสำหรับท่านที่เลือกรูปภาพที่3นะคะคุณได้ไพ่1ถ้วยไพ่9ดาบไพ่ The Empress นะคะไพ่ใบนี้กองนี้นะคะชัดเจนเลยว่าตอนนี้คุณกำลังเหนื่อยคุณกำลังเครียดสะสมมาเลยนะคะคล้ายๆชาวกองที่1เลยแต่ว่าตัวคุณน่ะมีความเครียดมีความสะสมมากกว่าเขานะคะถ้าเกิดว่าคุณเลือกไพ่กองที่3นะคะก็ขอให้คุณได้หยุดพักเช่นเดียวกับกองที่1ค่ะแต่ว่าให้คุณหันมาโอบกอดตัวเองหันกลับมารักตัวเองนะคะเพราะว่าการที่คุณละเลยตัวเองแล้วก็ไปโฟกัสที่เรื่องอื่นภายนอกที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดกังวลค่ะเพราะว่าจากหน้าไพ่กองที่3ค่ะมันหมายถึงการที่คุณ เครียดในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ บางทีคุณคิดแทนคนอื่น บางทีคุณต้องวางแผนแทนคนอื่น โดยที่คุณลืมหันกลับมากอดตัวเองค่ะ ถ้าหน้าไพ่ออกมาลักษณะแบบนี้คือให้คุณหันกลับมาปลอบโยนตัวเอง หันกลับมารักตัวเอง หันกลับมากอดตัวเอง หันกลับมาอ่อนโยนกับตัวเองอย่างที่สุดก่อน คุณถึงจะมีพลังเพื่อไปเยียวยาไปกอดคนอื่น ไปรักษาคนอื่นค่ะ